เป็นเก๊าท์ปวดข้อทรมาน
โอ้ย เป็นเกาต์ปวดข้อมันทรมานครับ กลางคืนนอนไม่ได้เลยครับ ปวดทั้งคืน
ทานดีเค๊าท์ไป2กล่อง อาการปวดบวมแดงดีขึ้นมากเลยครับ
ปวดข้อหัวเข่าบวม โอ้โหทรมานสุดๆ
<laughs> ทรมานสุด
ทรมานสุดๆ
ได้ดีเกาสองกล่องนี้แหละครับ อาการปวดผมหายไป ตุ่มที่ขามันก็ยุบลง ตอนนี้ทำงานได้แล้วครับ ใครที่เป็นเหมือนผม ลองหาดีเกามากินดูนะครับ
ปวด มากๆตามข้อเข่าตามข้อเท้านะคะ มีเพื่อนบอกว่าเนี่ยเธอเป็นโรคเกาต์ เขาแนะนำให้ทานดีเกาต์ค่ะ หลังจากที่ตัดสินใจซื้อมาทาน2กล่องนะคะ อาการปวดที่ทรมานมากๆ นอนแทบไม่ได้เดินไม่ไหวนะคะ ทาน2กล่องแล้ว วันนี้สดชื่นมากค่ะ
อาการเหล่านี้ดีขึ้นได้เหมือนพ่อค้าไก่ย่างท่านนี้ที่ทานแล้วอาการดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคำสัมภาษณ์พร้อมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ของพี่มนตรีนี่ก่อนหน้านั้นอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ปวดข้อหัวเข่าบวม โอ้โหทรมานสุดๆ
<laughs> ทรมานสุดๆ
ทรมานสุดๆ ตอนแรกก็ไม่รู้ว่า เป็นเกาต์พอดีไปโรงพยาบาลไปเจาะเลือด
ค่ะ
ก็ทีนี้หมอก็เลยว่าเป็นเกาต์แล้วเป็นที่ตะตุ่มบวม
ค่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรใจคอใจไม่ดีมากพอดีก่อนจะไปหาหมอเจาะเลือดเนี่ย มันเป็นกรดยูริกปูดขึ้นมาตรงตะตุ่มแล้ว
อืม
ตรงตะตุ่มเกิดแตกขึ้นมาเหมือนเป็นหนังร่อนแล้วมีกรดยูริกขาวๆไหลออกมา
ไหลออกมาเลย
ผมก็ใจคอไม่ดีเลยว่า มันจะเป็นอะไร
ค่ะ
พอดีไปหาหมอหมอเขาเลยลองต้องเจาะเลือด หมอเนี่ยเป็นเกาต์
เป็นเกาเลยนะพี่เนาะจ้ะ
กรดยูริกแตก แล้วก็ต้องล้างแผลอะไรประมาณ นานเป็นเดือนอะ
เป็นเดือนเลยเนาะพี่เนาะ
ล้างแผลจน โหเรียกว่าเหมือนหมอก็บอกว่าเนี่ยต้องดูแลดีๆนะเดี๋ยวแผลจะติดเชื้อเพราะเป็นที่ตะตุ่ม
ค่ะ
เวลาฝนตก ก็จะเดินย่ำน้ำอะไรไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
ต้องดูแลรักษาอย่างดีเนาะพี่เนาะ
ครับผมอาบน้ำก็ต้องยกขาสูงๆ
ค่ะ
โอ้มันทรมาน
ทรมานมาก
พอก็มาได้ดีเกาเนี่ยครับ
อ๋อ
ที่ว่าช่วยสมานแผลกรดยูริกลด อะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะแล้วของพี่มนตรีทานไปกี่กล่องคะที่รู้สึกว่าอาการเราดีขึ้น
ก็2กล่องครับ
2กล่องเลย
2กล่อง
คือเท่ากับว่าเราทานไปเดือนหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เดือนหนึ่งอาการดีขึ้น
ครับผม
แล้วตอนนี้ของพี่ทานไปทั้งหมดกี่กล่องแล้วคะ
นี่ผมเริ่มขึ้นกล่องที่5แล้วครับ
กล่องที่5แล้วประทับใจเนาะพี่เนาะเลยทานต่อเนื่องเนาะ
ไปเรื่อยๆ โอเค จากหัวเข่าไม่จากที่ว่าบวมเป่งใส เดี๋ยวนี้ถึงว่าจะบวมก็บวมนิดหน่อยพอตึงๆพอเราเดินได้ทำมาค้าขายได้
แต่ก็ ทำมาค้าขายได้คือการใช้ชีวิตปัจจุบันนี้ก็คือ
ครับผม
ดีขึ้นเยอะเลยเนาะพี่เนาะ
โอ้ตอนก่อนต้องไปยืมไม้เท้าที่อนามัย มา <laughs> พยุง
อ๋อ
โอ้โหสุด
ค่ะอ๋อก็เท่ากับว่าตอนนี้อาการดีขึ้นต้องบอกว่าดีขึ้นประทับใจเลยตัวนี้นะคะเนาะสำหรับท่านใดที่มีอาการคล้ายๆกับทางพี่มนตรีนะคะก็สามารถ
ๆครับผม ครับผม
โทรมาได้เลยนะคะ